เรียกได้ว่าคันนี้คือเป็นรถสนามแน่นอน
รถสนาม
1,000,000%ดูทรงก็รู้นะฮะ ผมว่ามันดูดุนะครับดูไม่ค่อยแตกต่างจากพวกแดชเท่าไหร่เลย
คือใช้เป็นลีด KR
ครับ
คาบู 38 มิล
ครับ
พวกไคฮินนะฮะแล้วก็เป็นลูกสูบ 62
น้าขี่เองปะเนี่ย
ผมขี่เองครับพวกนี้ติดง่ายอย่ามาติดง่ายมากเดินแค่เรื่องติดเลย
เพราะ มาอันนี้สตาร์ทแล้วนะฮะเอาเลยครับ ขอฟังเดินเบาหน่อย สายเกมไม่ควรพลาดนะครับ @789funG นะครับบอกเลยว่าเกมเล่นง่ายๆได้ point จริงๆเลยนะครับถ้าสนใจอย่าลืมนะครับ @789funG ชื่อนี้การันตีแน่นอนเราอยู่กับเฟรม Delta Box นะฮะเป็นอะไรที่คุ้นเคยกันแล้วก็ฝาคลัชนี่ก็รู้เลยนะยามาฮ่าแน่นอน อันนี้เป็นท่อปลายเปินนั่นก็คือยามาฮ่า ZR นะครับของน้านกหวีดบางคอแหลมนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เขาเรียกว่าตอนที่2แล้วกันที่ผมมาถ่ายทำอยากจะถ่ายคันนี้แบบเดี่ยวๆแบบชัดๆรู้สึกว่าแตกต่างจากคันที่อยู่ข้างหลังมากน้อยแค่ไหนครับเล่าให้ผมฟังหน่อย
ก็ <coughs> แตกต่างคือทุกอย่างครับทั้งเครื่องยนต์ แล้วก็ระบบพวก เสื้อสูบพวกไฟอะไรของพวกเขาครับ
ครับ
จะแตกต่างจะไม่เหมือนคนรถพวกนั้นแล้วเพราะคันนี้มันจะเป็นแบบว่าเป็นรถทริปคันนี้เป็นรถสนามแล้ว
ครับ
เอาไว้ใช้ประมาณ402เมตรอะไรเงี้ยครับที่ตอนนี้เขากำลังนิยมกันอยู่ครับ ก็
เรียกได้ว่าคันนี้คือเป็นรถสนามแน่นอน
รถสนาม
1,000,000% ดูทรงก็รู้นะฮะ ผมว่ามันดูดุนะครับดูไม่ค่อยแตกต่างจากพวกแดชเท่าไหร่เลย แต่ถ้าคนเล่นรถก็จะดูออกว่าเนี่ยยามาฮ่าของแท้ ผมว่าดูจากเฟรมแล้วก็หน้ากากเนาะผมว่าเนาะ
ครับ
นี่ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะที่หลงไหลสำหรับ ZR ถึงได้ทำคันนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วรู้สึกว่า เครื่องยนต์นี่มีความแตกต่างจากเดิมๆมากน้อยแค่ไหนครับหรือว่าโดยสิ้นเชิงเลย
ก็ยังไม่ไกลมากนะครับตัวนี้ก็คือเพิ่งทำสเปคใหม่ขึ้นมา
ครับ
คือใช้เป็นลีด KR
ครับ
คาบู 38 มิล
ครับ
พวกไคฮินนะฮะแล้วก็เป็นลูกสูบ 62
อ๋อ62ก็แกมมาทั่วไป
ครับผม ทำแม่ทั่วไปใช้200ฮะ
ลูกสู บตลาดทั่วไป
ครับผม
โอ้โห ก็เป็นที่นิยมกันนะส่วนใหญ่ยามาฮ่าก็61 62 65 อะไรประมาณนี้ที่ผมเจอกัน
ก็ครับผมประมาณนี้
อันนี้ก็เป็นท่อต้องเป็นท่อลอดท่อข้างเท่านั้น
ฮะ
ในความรู้สึกแล้ว
ต้อง ความรู้สึก ถ้าเป็น402เมตรจะต้องท่อแบบนี้ครับ
อ๋อครับ
เป็นพวกปลายปืนเงี้ย มันจะ รีดได้เร็วกว่า
ก็คือในทุกย่านมันก็จะไวกว่าท่อแบบว่าท่อลอด
ครับ ครับผม
นี่คือเสน่ห์ของท่อสไตล์นี้ก็คนละแบบแต่เสียงก็อาจจะหนวกหูหน่อย
ครับผม
แสบเลยไหมฮะ
โอ้โห ก็ เหมือนที่เขาใช้กันทั่วไปนะพวก
อ
VR ที่เขาลองอะไรพวกเนี้ยก็เสียคล้ายๆกันนะครับ
ื ม แล้วเจอพวก150นี่เป็นไงฮะหวั่นใจไหมครับหรือว่าไง
ไม่หวั่นใจนะครับไม่หวั่นใจสักนิดเลยครับแต่ว่ากลัวเขาจะหวั่นใจกับเราไหม
อ๋อ อ๋อก็คือไปจอดข้างกันมองหน้ากัน
ได้เลยครับ
ไม่เขาไม่เอาอย่างนี้เหรอกลัวประมาณนั้น
<laughs> ก็ประมาณเนี้ยครับ
โอ้ยเล่นเล่นเล่นกันหน่อยแบบให้แบบว่ายามาฮ่า
ครับ
ZR ได้แบบมีพื้นที่นิดนึงนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวรอผมรอดูในสนามนะคันนี้นะ
<laughs> ครับผม
มีโอกาสผมอาจจะติดกล้องก็ได้ดีไหมครับ
ครับก็
น้าขี่เองปะเนี่ย
ผมขี่เองครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นมือปืนรับจ้างมาก่อนในยุคนั้นทุกวันนี้ก็ขี่เอง
ใช่ครับ นะฮะ ก็ยังขี่เองอยู่ถึงว่าน้ำหนักจะเยอะก็คือเหมือนแบกน้ำหนักครับต่อน้ำหนักให้
อ๋อ
ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วผมอ่ะจะทำเครื่องยนต์เข้ามาหาตัวอยู่มากกว่า
อ๋อเข้าใจแล้วฮะ
ใช่ไหมฮะ
ก็เลยไม่ได้ซีเรียสว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส ครับไม่ทำไม่เพราะผมก็เบ่งสเตอร์เอา
แม่ อ๋อเข้าใจแล้วฮะ
ใช่ไหมฮะ พอรถลอยตัวไปแล้วก็นั่นแหละ
ครับ
นะฮะ
เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆคันสักครู่นะท่านผู้ชมอ่ะดูนะตามมา นี่คือลักษณะของรถคันนี้ก็ ถ้ามองไปที่คาร์บูเรเตอร์ก็ตามนั้นนะครับหัวใจ
ใช่
ไฟอินทั่วไปแล้วนี่ใช้ชุดไฟอะไรครับ
ชุดไฟตัวนี้ใช้เป็นกล่อง 3SB เดิมของโรงงานนะครับ
ครับ
แต่จะเป็นมัดไฟตัวล่าง เป็นมัดไฟสตาร์ทของอาจารย์อ้นห้วยขวางครับ
ไอ้มัดไฟเหรอฮะ
ครับผมมัดไฟครับผมจะเป็นของอาจารย์อ้นห้วยขวางครับ
อันนี้ผมให้ดูลักษณะรอบๆอันนี้ก็ติดกันสะบัดไฮโปโป ก็นั่นแหละมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับสำหรับรถซิ่งรถแรง อันนี้เคย test เวลาบ้างหรือยังครับสำหรับคันนี้
ยังเลยครับอยากจะมีเวลาให้เขาเหมือนกันนะ
ครับ
ครับผมคิดว่าเร็วๆเร็วๆนี้นะครับน่าจะได้เห็นเวลาของเขาบ้าง ไม่มากก็น้อย <laughs> ก็คือน่าจะเป็นสักแบบ คือสักครั้งหนึ่งนะเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็เห็นแต่คนอื่นเขาลองเวลากันนะในรถรุ่นอื่น
ครับ แล้ว รุ่นนี้เคยมีใครทำหรือยังสำหรับลองเวลา ที่แบบว่าเวลาดีๆเลย
ไม่เห็นนะครับ
ยังไม่เห็นเลยใช่ไหม
ไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็น
พูดได้เลยว่าในไทยยังไม่มี
ยังไม่มีครับ
ในตอนเนี้ย ผมก็มองว่าไม่มีนะผมก็ถ่ายทำมาเยอะผมยังไม่เคยเห็นเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ZR ที่จะมาแบบ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขา
หาเวลา
ผมใช่ครับผมก็ไม่รู้ว่าเขา ทำไมถึงไม่มีเวลารุ่นนี้เพราะรุ่นอื่นมีหมดเลยนะ
ใช่มีหมดเลย
ครับ
งั้น ทางนานกหวีดก็ควรที่จะนั่นแหละทำเป็นเจ้าแรกๆผมว่าดีนะ
ครับผมต้องมีครับผม ก็ดีครับอยากจะหาเวลาให้เขาบ้าง
ผมว่าดี ในเมื่อใจชอบรุ่นนี้ก็ต้องลองดูครับต้องลองอันนี้ผมก็สนับสนุนก็ถ้าพร้อมก็เรียกผมไปเลยผมจะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ครับลอง โอ้ขอ บคุณมากครับ
อันนี้ลูก62เสื้อไม่ใช่เสื้อเดิม
ไม่ใช่ครับเสื้อ VR อยู่แล้วครับตัวนี้ครับ
<laughs> เสื้อ VR
นะเสื้อ VR ครับ
ระบบเบรกเขาใช้แต่ของดีนะครับ Brembo นะครับบนล่างนะครับโลโก้ขาวใช่ไหม
<laughs> ครับผม
ทุกอย่าง ก็นั่นแหละก็ต้องแบบว่าเต็มที่นิดนึงนะฮะ ส่วน ลีดโอ้ลีดเบลเลอร์เลยลีด
มี KR ครับ
KR เบลเลอร์เลยนะครับ
ต้องตามยุคตามสมัยเขาแล้วเนาะ มันก็เป็นนี้หมดแล้ว
ส่วนขนาดล้อหน้าหลังก็17คู่
นะ17 คู่แต่ข้างหลังจะใหญ่กว้างนิดนึงครับ160
ครับ
ให้ยางมันแบะได้เต็มหน่อย
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
แล้วคิดว่าสำหรับไอ้คันเนี้ยทำไอ้พวกช่อง port หรืออะไรไม่ต่างจาก VR เลยใช่ไหมเพราะว่ามันคือเสื้อ VR
ไม่ต่างครับ ใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าไอ้รถพวกนี้เราก็ต้องมองเขานิดนึงเพราะข้อเหวี่ยงเขาไม่ได้ใหญ่เหมือนพวก
ครับ
VRTZ
อ๋อครับ
ใช่ไหมฮะถ้าเราไปทำแบบว่าเยอะไป
ใช่
มันก็เผาไม่หมดครับ นึกออกไหมฮะ เราไม่ต้องไปทำเยอะครับพวกนี้ไม่ต้องทำเยอะเลยนะรถพวกนี้เพราะ
แล้วความสั่นเป็นไงบ้างฮะ
ความสั่นก็โดยก็ปกติครับก็เหมือนคันให้ดูคัน ก่อนหน้านี้แล้วคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่า
ครับใช่ครับใช่
มันก็สั่นแค่นั้นแหละครับ ถ้าจะให้มันหายไปเลยผมว่ามันไม่ใช่รถมันไม่ใช่รุ่นนี้ไม่ใช่เอกลักษณ์ของเขา
เนาะ ผมพูดตรงนะผมว่าโนวาสั่นกว่าอีก ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าใครเคยขี่จะรู้ฮะไอโนวาตัวแรกๆอ่ะนั่นแหละสั่นมาก
ใช่ใช่ใช่ ขึ้นขาเลยนะ ขึ้นขา
ไปหมดนะครับ
ครับ
อันนี้ผมก็ทางปฏิมาชัยเขาก็ทำโนวาอยู่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาวิธีแก้ให้แบบว่าอาการสั่นนั่นนี่ เพราะว่าถ้ารถที่สั่นมากๆผมมองว่า มันไม่น่าขี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าแบบสั่นตลอดเลยน่ากลัว
ครับ
มันจะดูแบบไม่ค่อยมั่นคง แต่คันนี้ก็ถ้าถึงรอบเขาแล้วก็นิ่งนิ่งเหมือนรถชาวบ้านเขานั่นแหละ
เพราะพวกนี้ถ้าเพราะจริงๆแล้วรุ่นเนี่ยครับถ้าเราจริงๆแล้วเราไปขี่ในสนามนะครับ
ครับ
คือเพราะว่าคุณออกรถแล้วคุณไม่ออกรอบเบาอยู่แล้ว
อื
เพราะคุณเร่งเร่งเนี่ยประมาณโห7-8,000
ม
รอบเนี่ยแบบเราเดินคันเร่งตึงเนี่ยไม่สั่นแล้ว
อื
ครับออกรถออกได้เลยครับพวกนี้ไม่มี
ม คุมยากไหมครับสำหรับคันนี้
ไม่ยากนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็คือเซ็ตช่วงมารถมันอาจจะดูดิบๆนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วก็อย่างนี้ยครับ
ครับ อื ม แต่
คุมไม่ยากครับเพราะว่า swing arm ยาวแล้ว
ดูดิบมากฐานล้อหน้าหลังก็ยาวกว่ารถเดิมๆก็คือดูทรงแล้วก็น่าจะทำมันแรงแล้วเราก็ต้องทำให้มันแบบว่าลงถนนได้ง่าย
ครับดิบ ยาวกว่า นะ
ไม่ใช่แบบขับยากอะไร
ใช่ครับ
แต่ดูแล้วก็น่าจะยกอยู่แล้วเนาะใช่ไหมฮะ
<laughs> ถ้าอยากจะยกก็ยกได้ครับ <laughs> ถ้าอยากยกแล้วก็
<laughs> สับสองเขาว่าดีดขึ้นแน่ๆเลยถ้ารอบแบบสูงๆนะฮะ
ครับ
แหมอยากจะเห็นในสนามเหลือเกินงั้น30นี้เอาไปวิ่งวิ่งเล่นๆก่อน
ได้ ครับผม
แล้วถ้าอยากจะ test เวลาค่อยว่ากัน
ว่าหลังจากนั้นนะฮะ
ผมเชื่อว่า FC ที่ได้ดูคลิปนี้ผมมองว่าเขาต้องรอ เพราะว่าหนึ่งเลยคือ ZR เนี่ยยังไม่เคยมีใครทำในการแบบหาเวลา ผมมองว่าทรงนี้ลูกสูบเครื่องยนต์นั่นนี่ผมมองว่าถ้าเห็นเลข11ได้ก็สนุกนะ
ถือว่าดีนะฮะ
สนุกฮะ
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องต่ำกว่านั้นเอาอย่างน้อยอยู่ในพิกัด11ผมมองว่าไม่ธรรมดาละ
ครับ
ก็คือถ้าใคร ผมว่ารถสมัยนี้เห็นไหมวิ่ง10 10ปลายๆหรือว่า11ต้นนั่นนี่ถ้าอยู่ผมว่าอยู่ที่จังหวะออกมากกว่า
ใช่ครับ
ถ้าออกไม่ดีคุณก็โดนใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ถึงแม้แบบ นะ อันนี้ก็เจอ150เจอคาวาเจออะไรว่างๆไปขี่กับเขาหน่อยแล้วกันแต่ว่ายามาฮ่าตามคอนเซ็ปต์ช่องตอนนี้นะฮะยามาฮ่าก็แรงได้นะครับ
เออ ครับ
เดี๋ยวสามารถสตาร์ทฟังเสียงได้ไหมครับคันนี้
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมฮะโอเคครับเดี๋ยวรอดูนะฮะ
ดูด้วยกันพวกนี้ติดง่ายอย่ามาติดง่ายมากเดินเล่นติดเลย
มา อันนี้สตาร์ทแล้วนะฮะเอาเลยครับ ขอฟังเดินเบาหน่อย เดินเบาดับไม่ดับดับไม่ดับนะฮะ เดี๋ยวลองเบิ้ลเลยครับ ก็ไม่ต่างจากแดดเลย
ครับผมไม่ต่าง
เหมือนกับแดดเลยนะฮะท่านผู้ชม
ครับผม
ก็เอาง่ายๆคือถ้าเสียงถ้าใครเคยไปสนามก็จะทราบกันดีว่าเสียงนี้มันดังขนาดไหนก็เลยไม่อยากจะเบิ้ลมาก
ครับผมครับ
นะฮะ ก็เราไปเบิ้ลในสนามดีกว่า
ครับผม
สนับสนุนตรงนี้ไปนะครับ
ครับ
ก็ไม่ธรรมดาจริงๆทรงนี้ดุมากรอชมนะครับวันที่30นี้นะ ถ้า FC ชอบ Yamaha โดยเฉพาะรุ่น ZR 120 ก็รอชมกันได้ซึ่งน้าเขาไปแน่นอนแล้วเดี๋ยวผมไปถ่ายน้าเขาให้
ครับผม ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็ฝาก น้าด้วยแล้วกันนะครับน้านกหวีดบางคอแหลม
ครับผม
นะตามนั้นเดี๋ยวผมจะขึ้น
ครับ
Facebook ให้เผื่อใครติดต่อสนใจสอบถามนั่นนี่อะไรก็ว่ากันไป ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรละดูด้านหน้า อันนี้ด้านหน้านี่เป็นเขาเรียกว่า ram air ใช่ไหม <laughs> ดูดอากาศเข้านะฮะ ไม่ใช่นะครับก็ประมาณนี้ ทรงดูแล้วน่าจะ น่าช่วยข้อมให้ผมดูได้ไหมผมอยากเห็นนะ ว่าแบบมันต่ำมันอะไรยังไงใช่ครับ
ผมนี่ไหมฮะเอาลงไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็ได้อยู่ครับ ก็ประมาณนี้ฮะ
อุ้ยต่ำเหมือนกันนะเนี่ยท่อ อ๋อแต่แสดงว่าเซ็ตน้ำหนักเซ็ตโช้คอะไรให้แบบว่า match กับตัวเองแล้วใช่ไหม
ได้หมดแล้วครับครับผม ฮะ
โอเคครับ
สเตอร์ก็จะใหญ่นิดนึงนะ
ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วก็นะตามน้ำหนักครับ
โอเคครับ ก็ใครชอบคลิปอันนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ตามนั้นนะ
โอเคครับ
โอเคครับไปเจอกันใหม่ครับนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับ @789fungi นะครับอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ